7 เดือนแล้วค่ะ
7 เดือน
7 เดือนนี้ย่างเข้าสู่เดือนที่8
7เดือน ได้ข่าวว่ามาวีซ่าพิเศษด้วย ก็พิเศษประมาณนึงแหละ เพราะว่าไม่ได้ทุกคน่ที่จะมาด้วยวีซ่าประเภทนี้ถูกไหม
ใช ยากอยู่นะ
เออยากคือยากในการ
ซึ่งตอนนี้ข่าวที่ออกมาก็ปรากฏว่าเขาก็เช็คโซเชียลมีเดียของเราจริงๆด้วยใช่
จริง ๆจัง ๆเลยอ๋อ
เข้าไปดู Facebook เข้าไปดู Instagram
ก็เดี๋ยวจะมาถามพี่ตาเนาะว่าสัมภาษณ์วีซ่าที่แบบย้ายมาอยู่อเมริกาเนี่ยยากไหมนะครับ
Process ก็เป็นปีนะคะ
เป็นปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นปี
เซตรู้ละว่าทำไมพี่ตาถึงอยากเลือกมาที่นี่อ่ะหลาย
เข้าค่าย Spring
ๆ คนอยากรู้ว่าทำไมใช่ไหมครับ นี่ครับผมสิ่งที่พี่ตาอยากมาที่นี่ <laughs> แล้วก็แต่ต้องผ่านตม ที่
East West San Fran
ซานฟรานเขาบอกซานฟรานเป็นอะไรที่โหดมากสำหรับตมนะ
ใช่
สนับสนุนโดย Easy Study Abroad สนใจเรียนต่อสหรัฐอเมริกาและแคนาดา หรือสนใจฝึกงานในสหรัฐอเมริกากับเซตสามารถติดต่อทาง Line แอดหรือทาง Facebook Page ได้เลยนะครับ
I was quietly protective of my heart to reassure that couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy.
สวัสดีครับ ผมมาเจอกับเซตอีกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เซตอยู่ที่ฟลอริดานะครับ อยู่ที่แถวเลคแลนด์เนาะก็ห่างจากออร์แลนโดประมาณ ชั่วโมงหนึ่งไหม <laughs> นั่นแหละแล้วก็ห่างจากแทมป้าประมาณ 30 นาทีนะครับผมก็ตอนนี้นะกำลังรอพี่คนไทยคนหนึ่งอยู่เนาะก็คือว่าพี่คนไทยคนเนี้ยเพิ่งย้ายมาอยู่ในอเมริกาด้วย แล้วก็เป็นวีซ่ายังไม่บอกเลยเป็นวีซ่าอะไรก็แบบย้ายประเทศเลยแล้วกันอยากรู้ว่าเป็นวีซ่าอะไรแล้วก็ทำไมถึงคิดว่าจะย้ายประเทศมาอยู่ที่นี่นะครับผมอ่ะตามเซตมาเลยเดี๋ยวตอนนี้กำลังรออยู่แล้วตอนนี้เซตอะอยู่ที่อุ้ยยังมีขี้ปะเนี่ยตอนนี้เซตอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเออไม่แน่ใจเหมือนกันลืมชื่อเดี๋ยวให้พี่เขาพูดแล้วกัน
You'd be easy to ignore. You put up with all my bullshit till you didn't anymore.
สวัสดีครับเจอแล้วนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
บพี่ตา ก็ไม่เจอกันนานมากเลยเนาะ
มาเจอนานมาก 7 ปีได้
ใช่ครับ โอ้นานมากจริงๆ
<laughs>
<laughs> มาตอนนั้นมา LA เนาะนานละใช่ครับ
ใช่ มาเที่ยว
ก็คือตอนนั้นพี่ตามาเที่ยวเฉยๆชื่อพี่ตาเนาะตอนนี้อ่ยู่เดี๋ยวก่อนลืมเลยแนะนำชื่อพี่ตานะครับพี่ตาอยู่ที่เลคแลนด์ใช่ไหมครับ
LA ใช ใช่ค่ะ อยู่ฟลอริดาเมืองเลคแลนด์ใช่ค่ะ
เมืองเลคแลนด์โอเคอันนี้คือที่ไหนเนี่ยที่เรามาตรงนี้
เขาเรียกLake Hollywood
อ๋อก็คืออยู่แถวบ้านพอดี
เป็น lake ใจกลางใช่ใกล้ๆใจกลางเลคแลนด์เลย
อืม อ๋อโอเคครับ
เป็นคล้ายๆสวนสาธารณะเหมือนบ้านเราอะค่ะ
อืม
มีคนก็จะมาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายเดี๋ยวเราจะเห็นชัด
อ่าคนวิ่งนี่งานดีเลยนะแต่ละคน
ใช่อันนี้ดีเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวพี่ตามานี่นานยังครับ
7 เดือนแล้วค่ะ
7 เดือน
7 เดือนนี้ย่างเข้าสู่เดือนที่
7เดือน
8
ได้ข่าวว่ามาวีซ่าพิเศษด้วย ก็คือแบบยังไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวก่อนให้รอติดตามนิดนึง
อา โอเค
ก็พิเศษประมาณนึงแหละ เพราะว่าไม่ได้ทุกคน่ที่จะมาด้วยวีซ่าประเภทนี้ถูกไหม
ใช ยากอยู่นะ
ยากคือยากในการ หา <laughs> มากกว่า <laughs> ใช่ไหมอะไรอย่างนั้นอ่ะโอเค
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเดินคุยกันตรงนั้นดีกว่าเนาะ
โอเค
เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ
ระวัง สเต็ป
คือจะบอกว่าเนี่ยคนเยอะมาก แล้วคนมาจูงหมาคือตอนนี้มันเป็น แบบอารมณ์แบบสไตล์ตอนเย็นใช่ปะ
ใช่เริ่มแล้วเริ่มแล้วคนกำลังจะเลิกงาน
เราก็ไม่ได้อยู่ในป่านะครับเราอยู่ที่ lake เหมือนเดิมอ่ะพี่ตาไหนๆหลายๆคนอยากรู้แล้วเป็นไงมาไงครับมาถึงมาอเมริกาก่อน มาวีซ่าอะไรก่อนอ่ะอย่างแรก
มาวีซ่า K1 ค่ะ
K1 อารมณ์อพยพมาเลย
ใช่ อารมณ์อพยพมาเลยย้ายประเทศ
<laughs> K1 ก็คือเป็นวีซ่าคู่หมั้น
ใช่ใช่
ย้ายประเทศเลยใช่ไหม
ย้ายประเทศเลยใช่แล้วค่ะ
ก็คืออันเนี้ยอย่างที่เซฟบอกว่าหายากที่สุดก็คือ
ย้ายประเทศ
ก่อนที่คุณจะได้ K1
<laughs>
<laughs> คุณต้องหาแฟนให้ได้ก่อน
ต้องหาคู่ก่อน หาคู่ก่อน
<laughs> ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> สำหรับเซต
<chuckles> ใช่ใช่
<laughs> ก็คือพี่ตามมาวีซ่า K1 เนาะ
ใช่ค่ะมาวีซ่า K1
ก็คือโอเคแล้วก็คือเป็นวีซ่าคู่หมั้นนี่แหละก็คือต้องมีแฟนก่อนแล้วต้องแต่งงานก่อนไหมครับหรือไม่ต้อง
ไม่ค่ะ
อือฮึ
วีซ่าคู่หมั้นพี่มาจดทะเบียนที่นี่
อ่าครับ
ถ้าเป็นอีกวีซ่าหนึ่ง CR1 นี่จดทะเบียนที่ไทยใช่วีซ่าแต่งงานใช่
อันนี้ก็คือแต่งงาน อ๋อจดทะเบียนที่ไทยแล้วก็ทำเรื่อง
อันนั้น CR1 ถ้า K1 ก็คือมาแต่งงานที่นี่
อ๋อโอเคก็คือเราก็ต้องโชว์ proof หลักฐานแหละว่าเราคบกันจริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
เอกสารเยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะ
เยอะใช่ไหม
เยอะอยู่นะใช้ได้เลยบางเคสก็จะยากหน่อยถ้าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรือว่ามี
อืม อ่า
คดีอะไรติดตัวอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ก็คือทั้งตัวเราแล้วก็ตัวสปอนเซอร์เราที่เป็นแฟนเราที่นี่
ใช่ใช่ ใช
ก็คือต้อง
่
clean
ใช่ค่ะคลีน
แต่ถ้ามีคดีอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่คดีอาชญากรรมนี่คือก็ไม่เป็นไรเนาะ
อืมมัน ถ้าเป็นใช่ใช่ใช่แล้วแต่กรณีที่ทาง
แล้วแต่กรณีเหรออ๋อ
USCIS จะพิจารณาอีกทีใช่
อ่าครับผมเข้าใจก็คือใช้เวลานานไหมเซตอยากรู้ว่าเออวีซ่าคู่หมั้นเนี่ย
Process ก็เป็นปีนะคะ
เป็นปีเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่เป็นปีตั้งแต่นับจากวันที่process ทางฝั่ง ผู้ชายจะยื่นเอกสารก่อน
ครับ อือฮึ
เมื่อ process ทางฝั่งอเมริกาเสร็จเรียบร้อยก็จะถึงคิว process ทางฝั่งเรา
อ่าถูกต้อง
อาจาก นับจากที่ยื่นก็ประมาณเป็นปีอะค่ะประมาณปีใช่
เป็นปีเลยเนาะ จะมาถามพี่ตาว่า process คร่าวๆเป็นยังไงบ้าง
โอเค
เนาะแล้วก็แบบรู้แหละว่าใช้เวลานานเพราะว่า K1 ก็ใช้เวลานานอยู่แล้วแต่ยังไงคือมันก็ work อ่ะก็แบบเพื่อที่จะเป็นการย้ายประเทศของเราด้วย
คุ้มกับที่เรารอเนาะ
อ่าครับ
ที่เรารอคอย
ย้ายมาอยู่กับแฟนเราอะไรเงี้ยเนาะอืม
อืมใช่ๆ
พอพี่ตาเป็นคนพัทลุงใช่ไหมก่อนหน้าเนี้ย ก่อนที่พี่ตาจะตัดสินใจมา วีซ่าประเภท K1 เนี่ยย้ายประเทศเนี่ย <chuckles> พี่ตาทำอะไรมาก่อนครับที่ไทย
พี่ทำงานอยู่บริษัทสื่อสาร
อือฮึ
อยู่ทางภาคเหนือ
อ่าโอเคเหมือนประจำอยู่ที่นั่น
นะก็คือ ใช่ประจำอยู่ทางภาคเหนือ
ที่ไหนครับเชียงใหม่เชียงราย
ก็ดูแล Upper North
ภูมิภาคเลย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อภูมิภาคภาคเหนือเลย
เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านแม่ฮ่องสอน
อืม
ค่ะ7-8จังหวัดภาคเหนือ
แล้วก็แบบก็เจอแฟนพอดีก็เลยตัดสินใจเออเนี่ยหน้าที่การงานก็ดีอยู่แล้วทำไมถึงคิดย้ายมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเสียงดังแป๊บนึงเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนลูก
ใช่ใช่
<chuckles> ที่เดี๋ยวก่อนนะที่นี่จะบอกที่นี่ธรรมชาติมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
มีทั้งนกมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> อ่ะ
Lake เล็กเล่น lake เล่น lake จะเยอะใช่
Lakeland อ๋อมันก็เลยมีหลาย lake
lake จะเยอะ
เข้าใจ เข้าใจ
alligator จะเยอะเป็นสัตว์คุ้มครองนะ alligator นี่เราไปเรื่องจระเข้กันนะ
อ๋อเหรอคล้ายๆจระเข้แต่เล็กกว่าจระเข้เนาะ
เขาเรียกจระเข้ตีนเป็ด
อ่าโอเค
อืม
อ่ะกลับมาเรื่องเดิมลืม
เออกลับมาเรื่องเดิม <chuckles> ไปเรื่องจระเข้ได้ยังไง
อ่ะ อ่ะก็ อ่ะเมื่อกี้กะจะเดินไปคุยตรงนั้นแต่เดี๋ยวมันผุ <chuckles> แล้วก็ร่วงลงไปทุกคนจะไม่ได้ดูคลิปนะครับผมพอขอนไม้เขาก็แบบผุๆเหมือนกันอ่ะพี่ตา
<chuckles> ใช่ใช่
ก็น้องอย่างที่บอกว่าหน้าที่การงานก็ดีอยู่แล้วอะเออว่าเอ้ยแล้วทำไมพี่ตาถึงแบบอยากที่จะมาอเมริกาอยู่ที่ไทยเราก็สบายระดับหนึ่งอะ ทำไมถึงคิดอยากมา
ทำงานมา
กี่ปีอะ
ทั้งบริษัทเก่าบริษัทใหม่ก็
อืม
เกือบ ประมาณ26ปีได้นะ
โอ้นานมาก
ไม่นานมากพี่เรียนจบตั้งแต่อายุ23อะ
ครับอ่า อืมอืม
จนตอนนี้ อย่าบอกอายุเลย
อืม <chuckles>
20กว่าปีอะที่ทำงานมาก็มี
ก็บวกไปเออ
ถึงจุดอิ่มตัว
อ่าอิ่มตัวแล้ว
อยากที่จะ challenge ตัวเองอยากที่จะรู้ว่าเออเราในวัยเนี้ยถ้าเกิดว่ามาอยู่ต่างประเทศมาเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืมเข้าใจแล้วแบบแฟนก็อยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็
ค่ะ ใช่ ใช่
บินบินไปไกลกลับก็เหนื่อย
ใช่ใช่คิดว่าเรายังไหวอยู่
อ่าโอเคเข้าใจ อ่าคิดว่ายังไหวอยู่
แล้วก็ ในประเทศไทยก็เราก็ส่งไม้ต่อให้รุ่นน้อง
อ่า
ได้ขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้ ตรง
เราก็แบบ
ตรงนั้นแทน
ชอบเป็นคนชอบ challenge อย่างนั้นเถอะ
ใช่
ก็เลยอยาก challenge ตอนอายุ
ใช่ รู้สึกชีวิตมันยังสามารถที่จะทำอะไรได้อีก
มีอะไรทำอีก อืมอืม
เยอะ
อืมจริงอายุมันไม่ใช่ปัญหาเสร็จว่า
ใจ
มันเป็นที่ใจ
ใช่ ใจ
เพราะ
ใจเราได้ใจเรามีความมุ่งมั่น
ครับ
และตั้งใจพี่ว่ามันน่าจะทำได้แล้วเราก็ทำได้ไอ้วีซ่าที่มาตัวเนี้ย
อืม
K1 ก็ทำเองนะ
โอ้ทำเองหมดเลย
ใช่ process เองเลย
ว้าว
ทำสองคนนะคะกับแฟน process เองไม่ได้จ้างทนาย
อืม
นะคะ
ครับ
ซึ่ง ก็ศึกษาเรียนรู้จาก YouTube
อาเข้าใจแต่ถ้าใครสนใจวีซ่าประเภท
นะคะศึกษาเรียนรู้จาก YouTube
K1 ติดต่อใครดีครับ
น้องเซตเลยค่ะ
<laughs> <laughs> ก็เนาะอย่างที่บอกเรื่องเรียนต่อแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องวีซ่าประเภทต่างๆเนาะไม่ใช่แค่แบบ
ใช่
B1 B2 อย่างเดียวนะครับผมอ่ะอุ้ยขอบคุณมากครับโฆษณาให้ด้วย
<laughs>
<laughs> อ๋อก็คือทำเองหมดเลยทุกอย่างเนาะก็โหก็ประมาณ2ปี
ทำเองหมดเลย process นับหนึ่งใช่นับหนึ่งเริ่มนับหนึ่ง
อืม ครับ
เองเลย
คุ้ม คุ้มค่าเนาะแล้วหลังจากนั้นวีซ่าผ่านปุ๊บเราต้องบินมาภายในกี่วันครับ
ใช่ใช่ หลังจากวีซ่าผ่านไปสัมภาษณ์วีซ่าผ่านเสร็จเรียบร้อยต้องเดินทาง
ครับ
ก่อนที่วีซ่าจะหมดมันจะ
วีซ่าเขาให้นานไหมตอนออกมา
6เดือนประมาณ 6 เดือน
อ๋อ 6 เดือนต้องเดินทางภายใน6 เดือนอ่า
ใช่ๆ6เดือนนับจากวีซ่า on hand
อืม
นะคะเสร็จเรียบร้อยมาถึงอเมริกาก็ต้องจดทะเบียนสมรสภายใน 90วัน
ภายใน ภายใน90วันหลังจากมาถึงแล้วครับ
ใช่ ใช่หลังจากมาถึงก็ต้องจดทะเบียนภายใน90วัน ค่ะ
อืมครับอ่ะเดี๋ยวถามพี่ตาต่อดีกว่าเดี๋ยวประเด็นเบรกนิดนึงก็เดี๋ยวจะมาถามพี่ตาเนาะว่าสัมภาษณ์วีซ่าที่แบบย้ายมาอยู่อเมริกาเนี่ย ยากไหมนะครับวีซ่าประเภท K1 เนี่ย ว่าแบบโดนถามแบบเยอะไหมเนาะอ๋ออุ้ยที่นี่มีเป็ดด้วยเหรอครับ
เป็ด แล้วก็นก
โอ้ยเมื่อกี้เซตเห็นป้ายด้วยบอกว่าระวังเป็ดข้ามถนน
<laughs>
แวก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  พี่ตาแนะนำให้ผมรู้จักสักหลังได้ไหม
<laughs>
ลูกเจ้าของก็ได้
พี่น่าจะต้องสอยไปก่อนไหม
<laughs> เอ้า
<chuckles> เตะคนข้างๆทิ้ง <chuckles>
อะไรยังไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ตามาอยู่ฝั่งนี้มันก็สวยดีเนาะก็มันเป็นบรรยากาศที่เงียบๆสบายๆแต่จะบอกนะเพื่อนๆเห็นอากาศอย่างเงี้ยเหมือนดูดีนะ32องศาได้นะตอนนี้
เออ ใช่ค่ะ 32แล้วมาเดิน
<laughs> แล้วมาเดินเลคแต่ตอนนี้คือ4
Lake
โมงเย็นเนาะ
ใช
ก็ยังร้อน
่ยังร้อนอยู
อืมอื่ ม
ร้อนมาก
โอ้สุดจริงๆร้อนมากเลยเนาะเอาไปเอามาโอ้โหแบบตอนนี้เหงื่อแตกเลยนะเนี่ย
ร้อนร้อน ร้อนมาก
เออพี่ตาครับก็ตอนสัมภาษณ์วีซ่าที่เซตอยากรู้เพราะปกติสัมภาษณ์อเมริกาเป็นประเทศเดียวเนาะค่อนข้างที่จะแบบไม่เหมือนที่อื่นเพราะต้องสัมภาษณ์วีซ่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามเนาะ
อือฮึ
อ่ะพี่ตาครับตอนสัมภาษณ์วีซ่าของวีซ่าพี่ตาคู่หมั้นอะวีซ่า K1 นะยากไหมครับ
ไม่ยากนะคะเพราะว่าผ่านการ proof มาแล้วจากการที่เราส่งเอกสาร
ให้ USCIS
นะ ใชๆเพราะว่าเอกสารที่กว่าเขาจะพิจารณามันก็เป็นปีอย่างที่บอกไปนะคะ
อื่ ม ครับ
เมื่อ ไปสัมภาษณ์เขาถามอยู่ประมาณ4-5คำถามนะ
อืม เสียคำถามเองเหรอ
ใช่ๆ4-5 คำถามว่า
ว่าอะไรบ้าง ไปอเมริกาทำไม
เจอ เจออ๋อแฟนอยู่เมืองอะไร
อ่าครับ
ทำอาชีพอะไร
ตอนนี้อยู่ที่ไทยทำงานอะไรอยู่ใช่ไหม
ส่วนตัวเราเขาอ่านจาก
เอาใหม่เดี๋ยวกันเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์ก็คือถามเรื่องแฟนว่าแฟนอยู่เมืองอะไรแล้วแฟนทำอาชีพอะไร
ใช่ๆส่วนมาก เขาอยากจะ prove ว่าเราอะ
รู้จริงเปล่า
รู้จักกันจริงไหมหรือว่า
อืมอืมอืม
fake
อ่าโอเคเข้าใจ แล้วก็ถาม
แฟนทำงานอะไรอยู่เมืองอะไร
อะไรอย่างเงี้ยบ้างทั่วไปประมาณนั้นเนาะ
เออประมาณนั้นนะคะ4-5คำถามไม่ยาก
อืมแล้วของพี่ตาส่วนตัวเขาถามอะไรบ้างครับ
เพราะว่า ส่วนตัวไม่ได้ถามเขาดูจากประวัติ ที่เรากรอกไปเพราะว่าณวันนั้นน่ะทุกสิ่งอย่างก็จะ
อืม
on hand อยู่ที่
อืม
USCIS เขาก็เปิดดูรวมทั้งรูป
รูปถ่ายที่เคย
ความสัมพันธ์
อืม
ที่เราพรินต์เอาต์พรินต์สีนะคะ
แบบแฟนมาเที่ยวหาเคยไปเที่ยวด้วยกันไหมอา
ออกไปให้ใช่ๆๆๆต่างๆเขาก็ดูหมดเขาก็ดูหมดแล้วเขาก็พิจารณาจากตรงนั้นแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ถามเยอะแต่ว่าไอ้ที่ไปนั่งกันอยู่วันที่สัมภาษณ์อะบางคนนะคะบางคนก็ถูกถามหลายคำถามเช่นกัน
โอเค อืม
บางคนก็อย่างตัวพี่เองเนี่ยก็มีอยู่3 4-5คำถามไม่เยอะค่ะ
อยู่ที่โปรไฟล์เราด้วยแหละเซตว่าเพราะว่าเราก็ทำงานอยู่ด้วยแล้วหน้าที่การงานหลายๆอย่าง
ทุก อยากจะบอกว่าทุกวีซาต้อง กรอก เขาเรียก อะไรฟอร์ม
Social Media เหรอ
DS-160 หรือฟอร์มต่างๆให้ละเอียดที่สุดเท่าที่ละเอียดได้แล้วก็ตามความเป็นจริง
อาครับ อือฮึ อืม อือฮึอุ๊ยดีเนาะ
นะคะดีค่ะวิวดีมาก <laughs>
ดีคืออะไรข้างหลัง <chuckles> ข้างหลังคือดีมากนะครับผมวิวดีมาก
วิว วิวดีมาก <chuckles> น่าจะมาทุกวัน
<laughs> อาต่อๆเออน่ามาทุกวันเลยเหรอ
เรา <chuckles>
<laughs> แล้วเรื่องพี่ตาบอกเมื่อกี้เนาะว่า DS-160 ต้องกรอกละเอียดมากก็เซตว่ามันก็สำคัญประมาณหนึ่งแล้วก็ที่บอกเมื่อกี้ว่า Social Media เดี๋ยวเนี้ยคือเขาไม่ได้ให้กรอกเฉยๆถูกไหม
อืม
เขาเช็กด้วย
พอดี ไปเจอ ข่าวนะคะอาจจะจริงเท็จประการใดไม่แน่ใจแต่ว่าโดยส่วนตัวเองเนี่ยตอนที่
อืม ครับ
กรอกข้อมูลไปเนี่ย Social Media ทุกแพลตฟอร์มเราก็เขียนเข้าไปใน ประวัติหมดเลยนะคะแล้วเขาก็เช็ก นะซึ่งตอนเนี้ยข่าวที่ออกมาก็ปรากฏว่าเขาก็เช็ก
อืม
Social Media ของเราจริงๆด้วยใช่เข้าไปดูเฟซบุ๊กเข้าไปดู
จริงๆจังๆเลยอ๋อ
Instagram TikTok อะไรต่างๆใช
ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะว่าเป็นหัวรุน่แรงไหม
ใช่อาจจะในกรณีนู่นนั่นนี่แล้วแต่
อานู่นนั่นนี่ อืมๆแล้วแต่เคสแต่ละเคส่
ที ใช่ๆๆๆประมาณนั้น
อ๋อเข้าใจ เออ วัยรุ่นเยอะเนาะแถวเนี้ย <chuckles> จะบอกว่า อยาก เอ่อ มาไม่ทันแล้วอะถ้าแต่ก่อนก็คงแบบอยากมาวีซ่า K1 แล้วแหละตอนนี้แต่
<laughs>
<laughs> เพราะวิวงานดีมากแถวนี้ <laughs> พี่ตาครับตอนเข้ามาตมอ่ะหลายๆคนกลัวมากคุณได้วีซ่าแล้วไม่ว่าจะประเภทอะไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าเราสามารถเข้าในอเมริกาได้นะ
อา อือฮึอือฮึ
ถูกไหม ตมตอนนั้นเข้าที่ไหนครับลง LA ก่อนปะตอนนั้นที่คุยกัน
ซานฟราน
อ๋อลงซานฟรานด้วย
พี่ไปซานฟรานข้าม
ซานฟรานนี่คือ
จะ hardcore ไปนิดหนึ่งข้ามภาคข้ามภาค
อ๋อบินจากไทยมาซานฟรานก่อน
พี่บินจากเชียงใหม่
ครับ
บินจากเชียงใหม่ไม่ได้ไปที่ สุวรรณภูมินะคะ
ครับครับ
จากเชียงใหม่มาไทเป
อืม อ่ะ
ไทเปไปซานฟรานซานฟรานก็บินข้ามมาที่ฟลอริดาแทม
ไป
ปา
Oh my god <laughs>
ข้ามภาคอีก6 ชั่วโมงอะ
โอ้โหโอเคแล้วก็แต่ต้องผ่านตม ที่
East West ซานฟราน
ซานฟรานเขาบอกซานฟรานเป็นอะไรที่โหดมากสำหรับตมนะ
ใช่ พี่อาจจะโชคดีหรือเปล่าอาจจะโชคดีไม่ถามอะไรเลย
โดนถามอะไรบ้าง ครับ อืม
เขาก็เห็นหน้าสงสัยเราลงมาตอนนั้นด้วยความที่แบบอาจจะเหนื่อยนะหน้ามันก็อาจจะแบบ แลดูเหนื่อยเขาไม่อยากจะคุยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจใช่ๆๆผู้ชาย
อ๋อเราเหนื่อย <chuckles> เออผู้หญิงผู้ชายครับตอนนั้นที่ได้ ผู้ชายเขาถามอะไรบ้าง
ผิว
ผิวสีเหรอ
น่าจะผิวสี
อืม
ผู้ชายไม่ได้ถามอะไรเลยเขาบอกเขาแค่บอกเราว่า คุณรู้ใช่ไหมว่า คุณต้องแต่งงานภายใน90วัน
อ๋อเขาก็ดีเนาะ
เราก็โอเคเออ yes เรารู้เราตอบเราทราบก็ไปได้เลย
จบแค่นั้นเลย
จบแค่นั้น <chuckles> ใช่
โอ้ดีมาก
แล้วก็ยื่นซองจากUSCIS ที่ส่งมาให้เราอะค่ะให้เขาเขาก็เปิดๆๆๆๆเสร็จเรียบร้อยก็พิมพ์ลายนิ้วมือตื๊ดๆๆๆเสร็จเรียบร้อยใช่เขาก็บอกว่าคุณทราบใช่ไหมว่าคุณต้องแต่งงานภายใน90วัน
แค่นั้นเลยอืม เขาก็ remind ให้เราด้วยก็ดีนะ
ใช่ๆทราบเสร็จคนเยอะด้วยมั้ง
เออก็อย่างที่บอก
flight เช้าเช้าหรือเย็นจำไม่ได้แล้ว flight คนน่าจะเยอะ
ครับ
ด้วยเขาก็คงอยากจะเคลียร์ให้เร็วๆแล้วก็ของเราเป็นวีซาที่อย่างที่บอกอะก็จะเป็น
ปล่อยเลย
K-1
เขาก็แบบสแกนมาประมาณหนึ่งแล้ว
อาใช่ๆๆก็ปล่อยเข้ามาอา
ถึงปล่อยเข้ามาได้อาเข้าใจอย่าง
อย่างง่ายดาย
อย่างที่บอกจริงๆนะว่าทุกวีซ่าอย่างที่บอกที่เซตบอกเมื่อกี้ว่า
อืม
คุณได้ approve แล้วก็จริงนะมันมีหลายเคสมากเลยที่เข้ามาแล้วไม่ได้ตอบตามที่เคยกรอกใน DS160
ใช่
คือจำด้วยนะครับว่ากรอกอะไรไปบ้างนะเพราะว่าเขาลิงก์กันหมดเลยนะเดี๋ยวนี้
ใช่ สำคัญใช่ๆ
ใช่แล้วยิ่งตอนนี้ <chuckles> ค่อนข้างเคี่ยวหน่อย
ใช่ ใช่
ครับการเข้ามาก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเข้ามาไม่ได้หรอกก็แค่แบบให้อยากให้ระวังแล้วก็เตรียมตัวไว้ให้แบบ
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวให้แบบว่า มั่นใจที่สุด
ใช่ตอบตามความเป็นจริง
อา ตามตัวความเป็นจริง
แล้วก็เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์
ถูกต้องครับ
face to face
อืม
เวลาพูดก็อาจต้องมองตาเขาด้วย
ใช่
ไม่ใช่แบบตอบแบบเสียงเบาๆหลบหน้าหลบตา
จริงใจอะ แบบจริงใจมั่นใจอะ อืมๆใช่ๆ
มันก็อาจจะเป็นที่สงสัยได้เนาะ
อาถูกต้องครับ
เออ
แล้วอย่างที่บอกเลยพี่ตาย้ายมาก็คืออยู่ฟลอริดาเลยอยู่ Lakeland ด้วยไม่ได้อยู่เมือง Orlando เมืองใหญ่ด้วย
ค่ะ
ซึ่งอยากรู้นิดนึงว่าฟลอริดาหลายๆคนก็จะคิดละหนึ่งเป็นเมืองแบบแดงจ๋าเลยอะเมืองของทรัมป์เนี่ยแหละ
อาๆๆ
อะ รู้สึกแบบ มีอะไรที่แบบไม่โอเคไหมหรือว่ามีเคยโดนเหยียดหรืออะไรยังครับ
อืมไม่โดยส่วนตัวแล้วไม่ยังไม่เจอนะคะโดยส่วนตัวใช่ๆยังไม่เจอคนที่นี่ก็จะ friendly
ยังไม่เจอใช่ไหม อืม อื ม
เมืองเล็กๆที่พี่อยู่เนี่ยนะคะเป็นเมืองเล็กๆเป็น
ครับ
เมืองคล้ายๆเมืองที่อยู่อาศัยเนาะถ้าพูดแบบภาษาบ้านเราอะนะคะ
อืมๆ แบบ ชิลๆ slow life หน่อย
เออใช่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 ชิลๆ slow life ผู้คนก็จะทักทาย say hello กัน
ครับ
น่ารัก
friendly เลยใช่ไหม
ใช่น่า
ไม่ได้มียงมีเหยียดเลยเพราะที่คนที่นี่อย่างที่บอกเนาะ
รักๆไม่ ไม่เห็นนะยังไม่เจอ
คนดีก็มีทุกที่คนไม่ดีก็มีทุกที่อยู่ที่เราจะไปเจอใครมากกว่าถึงรัฐเนี้ยจะเป็นรัฐสีแดงรัฐของทรัมป์ก็ตามแต่ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนที่นี่คนที่เลือกทรัมป์จะเหยียดนะ
ใช่ๆๆ ใช่ อา
อันนี้คือเราก็ไม่ได้บอกว่าเออมาเข้าข้างใครนะก็
อา
อย่างที่บอกคนอ่ะ บ้านเราก็มี ทุกที่มันก็มีอยู่ที่เราจะรับมือกับคนประเภทนั้นยังไงมากกว่าอาจจะเฉย ignore ไปคือถ้าเราเขาไม่ชอบเราอะเซตมีทุกอย่างหนึ่งนะอยากบอกมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา
ใช่ ใช่ใช่
<chuckles> ใช่
ถูกต้อง
ครับผม เชื่อไหมว่าร้อนจริง <chuckles> ก็อ่ะสิ่งที่
นี่มาจากภาคใต้นะเนี่ย
อันนี้มาจากภาคใต้แดดที่นี่ร้อนจริงนะมันร้อนแห้งเนาะอ่ะแล้วสิ่งอะไรที่เราไม่ชอบบ้างในฟลอริดาเนี่ยหนึ่งอากาศหรือยัง
ใช่ เออไม่เชิงไม่ชอบนะอาจจะเป็น
อ่าฮะ
ปกติของที่นี่นะคะเพราะ
ครับ อือฮึ
ก็คุ้นชินกับอากาศร้อนอยู่
อือฮึ
พอสมควรเพราะว่ามาจากภาคใต้นี่ขนาดชินนะต้องปิดอย่างงี้ <laughs> ใช่
โอเค <chuckles> แล้วมีวัดไทยอยู่ด้วยใช่ไหมทั้งแทมีปากับออร์แลนโด
ม ที่ใช่ๆมีวัดไทยก็จะมีกิจกรรม
อืม
ที่วัดไทย ทุกวันอาทิตย์
อ่าก็จะไม่เหงาก็มีคนไทยอยู่ที่นี่คนไทยอยู่ที่นี่เยอะไหมครับ
นะคะที่ Tampa ใช่ เยอะอยู่นะ
ครับ
ตามที่เคยรู้สึกจะเคย search ดู
ครับผม
ก็จะเป็นอันดับ3หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
อืม ก็เลย
ของจำนวนประชากรของคนไทยที่อยู่ในอเมริกาก็คือใช่ๆ
อืมอันดับสามเลยเหรอโอ้แต่
จากที่เคยดูรู้สึกจะนานแล้วนะ
หนึ่งน่าจะเป็นแคลิฟอร์เนียเนอะแคลิฟอร์เนียแน่ๆแล้วหนึ่ง
น่าจะใช่ๆใช่ค่ะ
อ่า สองที่ไหนครับ
สองพี่จำไม่ได้แล้วนานแล้วแต่ว่าจำที่นี่ได้เพราะว่าเรา
อืมแต่สามนี่ฟลอริดา
กำลังจะมาที่นี่เราก็เลย
อ่า
ลอง search หาข้อมูลก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้วแหละว่าต้องเจอกับสภาพอากาศยังไง
ประมาณไหน
ผู้คนเป็นยังไงอาหารการกิน เป็นยังไงหาได้จากที่ไหนก็รู้สึกว่าโชคดีที่
อืมอืมอืม
อาหารการกินก็ใกล้เคียงกับ
อ่าแล้วมันอากาศด้วย
ประเทศไทย ยังหาวัตถุดิบที่ใกล้เคียงกับ
เข้าใจ
ประเทศไทยอันนี้มีความสุขที่สุดแล้ว
โอ้ พี่ตา มีความสุขแบบนี้ไหมครับพี่ตาดู
เมนูดี
โอ้โหคือที่นี่คือบอกเลยว่า <chuckles>
โอ๊ย
ที่นี่บอกเลยว่า ที่นี่บอกเลยว่าแบบ
<chuckles>
<chuckles> อ๋อที่สิ่งที่ย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะเรื่องนี้ใช่ไหม
<chuckles>
<chuckles>
ดีเวอร์
<laughs> ดีเวอร์ด้วยอ๋อฟลอริดาก็เป็นเมืองนี่ขนาดอากาศร้อนมากเขาวิ่งมาวิ่งกันขนาดนี้นะเนี่ย
ใช่ มันชุ่มชื่นหัวใจนะ
อ๋อ <chuckles> ตอนนี้เหรอชุ่มชื่นเหรอร้อนมากเลยนะ
แฟนฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็โอเคนะ
<chuckles> สักพักแฟนเขาเป็นคนไทยนะ
<laughs> แฟนเราฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องแล้วเขาไปดูยูทูบเธอเออฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้แฟนดู YouTube ว่าอ๋อก็บอกว่า
เปิดให้ดูแล้ว
งานดีก็อาจจะแบบว่าเป็นแบบว่าเออแบบเขาดูฟิตกันดีเนาะเออเขาออกกำลังกายกันดีจังเลยคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ความ <chuckles> ใช่ ใช่ อะไรเปล่า
อ๋อตอนนี้มันปิดเทอมใช่ไหม
เออ
เซตรู้ละว่าทำไมพี่ตาถึงอยากเลือกมาที่นี่อ่ะหลายๆคนอยากรู้ว่าทำไมใช่ไหมครับนี่ครับผมสิ่งที่พี่ตาอยากมาที่นี่
เข้าค่าย สปริง <laughs>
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 เขาก็ friendly มากเลยนะคนที่นี่อ่ะถึงบอกแล้วว่าคนที่เนี่ย friendly มาก
ใช่ ใช่ไหม
ใช่เขาไม่ได้แบบว่ามาแค่เพราะตรงนี้อย่างเดียวเขามาเพราะว่าพี่ตามาที่นี่จริงๆเพราะว่าคนชอบออกกำลังกาย
ใช่ค่ะเป็นคนชอบออกกำลังกายแต่ดูหน้าบาน
แต่จริงๆชอบออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ๆๆแต่
อืม
กินจะเยอะกว่า
อาหารการกินที่นี่เป็นไงคล้ายๆที่ไทยเนาะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้
ดิ ดูใช่ก็ โอ้โฮมาอยู่อเมริกาได้อะไรบ้าง ก็ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
อ่า
<chuckles>
โอ้นี่เป็น private property เลยเหรอโอ้ยท่าเรือของคนเฉพาะเลยนะเนี่ยโอ้โห
น่าจะ ใช่ ฝั่งนู้นหรือเปล่าบ้านนี่ไม่รู้บ้านไหน
อ๋อน่าจะบ้านหลังนู้นคนแถวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับดูท่าขนาดท่าเรือยังล็อกอ่ะ
ใช่ <laughs>
อยากรู้จังเลย
ฮะ
You get any fish? No? Oh yeah. Not yet. <laughs> Okay.
อ๋อ not yet.
เอาไปเอามาถ้าไม่บอกว่าอยู่ฟลอริดานี่เซตว่าคิดว่าอยู่ฮาวายแล้วเนี่ย เพราะว่าไปฮาวายบ่อยมากแล้วอารมณ์เหมือนฮาวายมากเลย เออคนที่นี่กิจกรรมเขาก็ชิวๆเนาะก็มาตกปลากันในฟลอริดาเนาะสไตล์นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
อืมก็นี่นะครับพี่ตาก็ขอบคุณพี่ตามากเนาะที่มาให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับก็หลายๆคนที่กำลังมองหาวีซ่าประเภท
ยินดีค่ะ ยินดี
K1 อยู่หรือว่าอยากที่จะทำวีซ่าประเภท K1 ก็อาจจะได้ความรู้ในตรงนี้ไปด้วยหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเซตอาจจะไปตอบให้เนาะในคลิปนี้นะครับ
พี่
อืม
ใส่รายละเอียดไว้ในเฟซบุ๊กส่วนตัว
เดี๋ยวขึ้นได้ไหม
ได้ๆๆ
โอเคเดี๋ยวเปิดเป็น public กันเนาะอันนั้น
อาได้ๆๆลองไปดูได้นะคะไทม์ไลน์ใช่ไทม์ไลน์แล้วก็รายละเอียดการขอแนะนำสถานที่ในการที่จะไปพัก
โอเค ครับ รายละเอียดการขอใช่ไหม อืม ครับ
ในช่วงที่ไปสัมภาษณ์วีซา
อืม
หรือว่าไปตรวจ
ถ้าคนไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเนาะอืม่
อาใช ในช่วงที่ไปตรวจสุขภาพเขามีโปรแกรมอะไรบ้าง
ไปติดตามได้
และไปพักโรงแรมไหนบ้าง
ติดตามได้นะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อได้เลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะไป อาใช่มีหมดเลยค่ะไปติดตามได้
ครับผม ยังไงเนาะใครอยากให้เซตทำคลิปอะไรอีกนะหรือว่าอยากให้เซตไปที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ข้างล่างด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด
ค่ะ
subscribe แล้วก็กด ติดตามทาง Facebook ต่อ <laughs> แล้วก็ทางInstagram ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจากบ๊ายบายจากไหนเลคแลนด์
ใช่ Lakeland Florida ค่ะบาย
ฟลอริดานะครับผมบ๊ายบาย